สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่มาพ้อกับมดดำสาวลาวใต้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มดดำสิมาเว้าถึงว่า มดดำมาทำงานอยู่ไทยมีเงินเก็บจักบาท ไล่สร้างสาหยังแหน่ไว้อยู่บ้านเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามดดำก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาถามมดดำว่ามดดำอยากให้มดดำเฮ็ดคลิปเปรียบเทียบว่า ตอนมดดำอยู่บ้านกับได้มาทำงานอยู่ไทยมีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดแหน่มีการเปลี่ยนแปลงหลายน้อยส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะก็ สิมาเล่าในคลิปคลิปนี้ให้พี่น้องได้ฟังได้เห็นนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเปลี่ยนแปลงส่ำใด <laughs> มดดำว่าเปลี่ยนแปลงได้มดดำบอกได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนแปลงหลายได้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 เนาะพี่น้องเนาะเออหลังจากที่มดดำเป็นคนทุกข์เรือนนอนก็ยังบ่มีรถสิขี่นำหมู่ก็ยังบ่มีอย่าสิว่าแต่รถจักรเนาะพี่น้องเนาะรถจักรยานรถถีบบ้านเราก็ยังบ่มีโทรทัศน์ตู้เย็นพัดลมบ่มีหยังต่างๆนานาเครื่องใช้ในครัวเรือนบ่มีหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งพอมดดำได้ทำอาชีพเลื่อยไม้เนาะพี่น้องเนาะหาเงินเลี้ยงดูมดดำหาเงินเลี้ยงน้องมดดำหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเลื่อยไม้บ้านเราเพิ่นเลื่อยอยู่สองคนพี่น้องหลายๆคนก็อาจสิรู้หรือว่าพี่น้องหลายๆคนก็อาจสิบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายุคนี้มันยุคใหม่แล้วเพิ่นใช้ จักรสติงหรือว่าเดือยสติงเดือยแบบเอ๊ดเอ๊ดเสียงดังๆเนี่ยมดดำก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะเสียงดังๆนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดคนเดียวอันนั้นน่ะแต่ว่า เดือยไม้แบบมดดำเว้านี่ พอมดดำเดือยสองคนเป็นเดือยยาวๆพี่น้องเป็นเดือยยาวๆแล้วก็ ฝั่งหนึ่งก็พ่อมดดำจับฝั่งหนึ่งก็สิมีพ่อหมู่มดดำหมู่ของพ่อมดดำจับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เดือยเดือยเดือยแบบซี้เนาะพี่น้องเนาะสองคน ฝนตกฟ้าร้องพ่อมดดำก็สิบ่ได้อยู่เรือนต้องไปแบก บักไม้อยู่เทิงภูเพื่อสิมาเดือยเพื่อสิเอาเงินนั้นมาซื้อข้าวซื้อน้ำหรือว่า ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแต่ก่อนมันบ่มีบ่อนทำมาหากินหลายต้องใช้อาชีพเลื่อยไม้เอาไว้มดดำมีโอกาสมดดำสิกลับบ้านไทยสิ่งสิ่งนั้นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะว่ามันอาชีพที่พ่อมดดำหาเงินเลี้ยงมดดำจนมดดำใหญ่ขึ้นมาคุมื้อนี้มันคืออิหยังเนาะพี่น้องเนาะแล้วมดดำสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งถ้ามดดำได้กลับบ้านแต่ตอนนี้มดดำก็สิมาแชร์ประสบการณ์นั้นให้พี่น้องได้ฟังก่อนว่า มดดำมีเรือนหลังน้อยๆเดี๋ยวมดดำสิขึ้นในใต้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าอดีตกับปัจจุบันมดดำแตกต่างไปส่ำใด มีเรือนหลังน้อยๆแล้วก็บ่มีเครื่องใช้หยังเลยเนาะพี่น้องเนาะเวลาฝนตกมาก็เปียกก็รั่ว เวลาลมมายามฝนบ้านเรามันก็สิมีลมมีฝนแรงเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิสาดเข้ามาเพราะว่าผนังเรือนเรามันบ่ดีแล้วก็เทิงหัวเรือนเรามันบ่ดีบ่อนมุงของมุงเรามันบ่ดีมันก็รั่วเข้ามาแล้วถ้าเวลาเวลาฝนตกแรงเวลาลมมาแรงแม่มดดำก็ต้องเก็บข้าวของเก็บเครื่องใช้ของสอยต่างๆนานาไปขออาศัยเรือนคนอื่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ลมมันแรงฝนมันตกแรงพี่น้องคันเจ้าบ่ไปเรือนคนอื่นมันก็นอนเปียกฝนเนาะพี่น้องเนาะเจ้าก็ต้องนอนเปียกฝนเออเจ้าก็ต้องไปขออาศัยเรือนคนอื่นอยู่ซึ่งสิไปไสมาไสก็ต้องย่างแล้วรถจักรก็ยังบ่มีขี่เอออยากเบิ่งหนังก็ไปขอเบิ่งเรือนชาวบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะเพราะเรือนเราบ่มีซึ่งแม่มดดำเพิ่นเป็นคนมักเบิ่งโทรทัศน์หลายมักเบิ่งหนังไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปเบิ่งขอเบิ่งเรือนคนอื่นนั่นแหละมดดำก็ได้สัญญากับตัวเองว่าคันมดดำตอนนั้นมดดำบ่ทันได้ใหญ่ส่ำนี้คันมดดำใหญ่กว่านี้มดดำได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็เห็นคนแถวบ้านเขาได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะชีวิตครอบครัวพ่อแม่เขาก็ดีขึ้น แล้วก็สัญญากับตัวเองว่าคันคันได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยสิซื้อโทรทัศน์ซื้อพัดลมซื้อหยังของใช้ต่างๆนานาให้อีแม่ อีแม่เลาอยากได้แรงว่าเลาไปขอเบิ่งเรือนคนอื่นแล้วก็แม่มดดำเป็นคนอ้วนเพิ่นมักกินน้ำเย็นแรงพี่น้องเนาะ สัญญากับตัวเอง แล้วมดดำก็มาเฮ็ดงานอยู่ไทยมดดำก็มีเงินเก็บเงินกำเงินกอบเงินกำบ่มีเงินเก็บพี่น้องแต่ว่าเงินต่างๆนานาที่หาได้ก็โอนให้แม่ไปใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าสร้างสาเรือนใหม่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งเรือนหลังเก่ามันอยู่บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคือก็สิให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันนั่นแหละเรือนว่าเรือนหลังนั้นกับเรือนหลังนี้มันต่างกันส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะมันต่างกันแรง แล้ว มดดำก็โอนไปให้พ่อแม่มดดำเพิ่นก็เก็บก็กำเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยก็ครึ่งหนึ่งก็แบ่งใช้จ่ายของตัวส่วนตัวมดดำแหน่ครึ่งหนึ่งก็แบ่งใช้จ่ายในครอบครัวแหน่ครึ่งหนึ่งเพิ่นก็แบ่งไว้เฮ็ดเรือนแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละความสู้ความทนก็ญ้อนอยากได้เรือนหลังนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ้าบ่มาไทยก็คือสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านเราก็ต้องใช้เวลาโดนๆๆๆๆๆคันถึงว่าสิได้เนาะพี่น้องเนาะก็ใช้เวลาโดนเพราะว่าค่าเงินทางนั้นกับค่าเงินทางนี้มันก็แตกต่างกันหลายเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมดดำได้มาเฮ็ดคันแล้วพี่น้องหลายๆคนก็อยากรู้ว่ามดดำจะมาเฮ็ดงานอยู่ไทยหลายปีเจ้าได้มีเงินเก็บหลายปานใดบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะมดดำบอกได้เลยว่ามดมดดำบ่มีมดดำหาเงินเฮ็ด หาเออหาเงินอยู่ไทยได้แต่สิ่งสิ่งนี้เนาะพี่น้องได้แต่เรือนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมันก็บ่ทันได้สมบูรณ์ดอกเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ทันสมบูรณ์แล้วก็สิมาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ฟังว่ามันก็บ่ทันได้สมบูรณ์แต่มันก็ ดีขึ้นหลายอยู่เนาะพี่น้องดีขึ้นจากชีวิตเดิมของมดดำหลายนั่นแหละคือสิ่งที่มดดำมาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วมดดำได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้บอกให้พี่น้องได้ฟังในคลิปคลิปนี้ นะมดดำก็ อยากขอขอบอกขอบใจอยากขอขอบบุญขอบคุณ คนลาวเราเนาะพี่น้องเนาะที่ช่วยสนับสนุนมดดำมาตลอดแล้วก็คนไทยเราที่ช่วยสนับสนุนมดดำมาที่ในยามมดดำมาอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มีเพิ่น รับมดดำมาเฮ็ดงานมดดำก็สิบ่มีเงินเก็บมดดำก็สิบ่มีเรือนได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้การสนับสนุนให้เพิ่นมาเฮ็ดงานว่าสิเพิ่นให้รับมาเฮ็ดงานว่าสิซะคันเพิ่นบ่มีเพิ่นรับมาเฮ็ดงานมดดำก็สิบ่มีเงินโอนเมือกลับบ้านแล้วก็สิบ่ได้เงินเฮ็ดเรือนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนั้น อืม ซึ่งตอนนี้พ่อแม่มดดำก็สิบ่ได้เกิดสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิบ่ได้ แข่งฟ้าแข่งฝนเวลายามฝนตกฝนลงเพิ่นก็สามารถใช้ชีวิตปกติคือ ไทบ้านเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้หลบแดดหลบฝน แต่กี้นี่เวลาฝนตก เวลาฝนสิตกก็เตรียมเครื่องเตรียมของไปขอนอนเรือนคนอื่น เพราะว่าเรือนยามฝนมันรั่วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้พ่อแม่มดดำก็ ครอบครัวมดดำก็สามารถใช้ชีวิตปกติคือคนอื่นได้ บ่ต้องแล่นเนาะพี่น้องเนาะ เวลาฝนก็บ่ต้องแล่น สามารถนอนตุ้มผ้าห่มเย็นเย็นในเรือนได้แล้ว มันบ่ฟ้าแล้ว มันบ่รั่วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ มันก็บ่ บ่ มันก็บ่ใหญ่บ่หลวงหรือมันก็บ่ดีบ่งามสำหรับคนอื่น แต่ว่าสำหรับมดดำนี่มันดีขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งรถจักรมดดำก็มีขี่คือหมู่ โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องใช้ต่างต่างนานาในครอบครัวมดดำก็มีคือหมู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีคือแล้วแต่ก็บ่ทันได้ดีหลาย แต่มันก็คือแหน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งสิ่งนั้นที่มดดำได้มาทั้งหลาย ทั้งปวงนี่ก็คือน้ำพักน้ำแรงมดดำมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำพักน้ำแรงของมดดำทั้งนั้นที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทย ถ้าบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็คือสิบ่ได้สิ่งสิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เออ มดดำก็ได้เว้าจั่งซี้ซะ นี่คือสิบ่ได้สิ่งสิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนอื่นเพิ่นก็สิมองว่าเออมันน้อยมันมันบ่หลาย สำหรับมดดำมันหลายแรงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มดดำก็ยังเสียใจอยู่ว่าแม่มดดำได้ด่วนจากไปไวโพดเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่มดดำได้หาได้สร้างขึ้นมานี่มดดำก็หวังว่าสิได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบเป็นครัว แต่แม่มดดำเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำกับมดดำแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ มดดำก็ได้อยู่กับครอบครัวกับพ่อกับน้องนั่นแหละ แม่มดดำก็บ่ได้อยู่นำมดดำแล้ว ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมดดำตั้งใจสร้างมาให้ครอบให้ครัวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำมดดำ เพิ่นก็บ่ได้อยู่แล้วว่าสิได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของมดดำต่อไปแล้ว เพิ่นก็ได้เห็นส่ำที่เพิ่นได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาเป็นว่ามดดำก็เว้าคลิป มดดำก็เว้าถึงเรื่องนี้แล้วมดดำก็คิดฮอดแม่มดดำเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่นแหละมดดำก็มาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าในอดีตมดดำที่บ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยและก็ในปัจจุบันมดดำที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทย มันแตกต่างส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ มาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นในคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมเอาเด้อว่ามันแตกต่างส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ มดดำก็บอกเลยเด้อว่ามันแตกต่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ แตกต่างแรงสำหรับที่คนบ่มีอิหยังนอนแข่งฝนก็ได้มีหยังเกิดขึ้นหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ญ้อนได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทย ก็สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ยาวยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อยาก ก็สิไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าส่ำนี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าสิเว้าให้ยาวยาว คันได้เว้านี่ยาวคักเนาะพี่น้องเนาะ ยาวประมาณสองมื้อพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเปรียบเทียบให้เบิ่งแหน่เด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมดดำมาว่า มดดำอยากเห็นคลิปเจ้าเปรียบเทียบ เออ ก็ได้เห็นในคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้มดดำก็สิขอตัวลาไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย